ดวงรายเดือนของคนที่เกิด ราศีพฤษภนะคะเป็นโหราศาสตร์สากลถ้าไม่รู้ลัคนาสากลให้ดูในช่วงเวลาที่บอก ชาวพฤษภนะเกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 เมษายนถึง 21 พฤษภานะคะดาวพฤหัสอยู่ที่ตัวเองดาวยูเรนัสอยู่ที่ตัวเองคุณจะคิดหรือเกิดเหตุการณ์อะไรที่มัน ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ดีๆหรือว่าบางอย่างอยู่ๆมันเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับก็ยังเป็นเรื่องดีๆอยู่นะ เพราะว่าดาวยูเรนัสกับดาวพฤหัสทำมุมดี ช่วงนี้คุณอาจจะ มีความต้นเดือนนะคุณมีความตั้งใจอยากจะพยายามทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมีช่องทางมีโอกาสเพิ่มเติมได้ เยอะมากๆถามว่ายังดีไหม อย่าเพิ่งไปคาดหวังหรืออย่าเพิ่ง คิดการไกลคิดโปรเจกต์ใหญ่เกินไปเพราะว่าช่วงต้นเดือนน่ะยังไม่ได้อย่างใจยังใช้เงินเกี่ยวกับการทำงานคือยังเหมือนกับใช้เงินลงทุนไปเยอะอยู่นะคะยังไม่ได้ผลตอบแทนสักเท่าไหร่ รอประมาณปลายเดือน ผลของการทำงานหรือการติดต่อ จะดีขึ้นหลังสักช่วงวันที่20ไปแล้วนะคะช่วงต้นเดือน ยังติดขัดอยู่ดาวอังคารทำมุมไม่ดีดาวศุกร์ทำมุมไม่ดีใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ จะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจคิดแต่เรื่องงานเรื่องจะทำยังไงให้ได้เต็มที่จะทำยังไงให้มันแบบได้ผลของการติดต่ออะไรก็ตามมันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไม่ได้เต็มที่แต่ถามว่าความคิดดีไหมความคิดดีคิดเยอะคิดทำแล้วมันดีมีโอกาสที่ดี ติดต่อก็ดีแต่ว่า มันยังเป็นช่วงติดต่อมันยังไม่ใช่ผลของการติดต่อแล้วมัน success ถ้าจะ success หรือเห็นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเรื่องเงินเป็นผลของงานจริงๆต้องรอ เข้าประมาณปลายเดือนมีนานะคะ คุณมีโอกาสนะคุณมีโอกาสได้วงสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆนะคะแล้วก็ถ้าใครทำอะไรลับหลังคุณช่วงประมาณปลายเดือนคุณจะมีโอกาสได้รู้ความจริง หรือใครก็ตามที่เนี่ยผลงานเราอ่ะเหมือนถูกดอง ผลงานเราไม่เป็นที่ประจักษ์ก็รอปลายเดือน จะเป็นที่ประจักษ์นะคะ การงานมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆมีโอกาสช่องทางการงานใหม่ๆเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ต้องรอนะต้องรอไม่ใช่ช่วงใกล้ๆนี้นะคะ ยังเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภนะคะ